จ้าครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้ามื้อนี้วันอาทิตย์จ้าเฮาสิมาใส่ปุ๋ยกะ ใส่ปุ๋ยเขารอบแรกจ้าตั้งแต่วานมามาท่านได้ใส่ยักเถื่อจ้า วานตั้งแต่วันที่ สามมิถุนาจ้ะ
อันนี้ก็เอาสูตรสิบหกแปดแปดลงกัน หน้าดินทราย
จะออกก็ได้นะบัดนี้ ต้องตัดต้องเอาเมียนมา อืมเขาใส่รัดกันเลย
เจ้าบ่มุนเลย บ่มุนนั่นให้มันเป็นเกลียวกันทีละ มุนพลาสติก เออ เขาก็มีหญ้าหลายพุ่นหญ้า ฝนมันขาดช่วงแห้งฝนเนาะหญ้าขึ้นหลาย
ตอนเกิดอะงามครับ ไปเก็บมือน่ะนะข่อยเลยบ่ค่อยหมอน มีพายุกำลังสีขาวนี่บ้านใบขาว
พายุ ยังก็คาจิกิกำลังมา
เอาจากจันเดชคาเคนยะ
พายุมาจากประเทศญี่ปุ่นวะเนี่ย คาจิกิใช่ไหม
วีผ้ามาจากไหนคะวีผ้า เอาเนี่ยมาปัก พร้อมแล้วจ้าไปกันเลยจ้า เจ้ากระเทปุ๋ยมาอีกคำเลย ปุ๋ยเขาเด้ว่าเป็นใส่ปุ๋ยต้นไม้ อันนี้ทางผ่าน
ช่วงว่าหันหญ้าบ่มีเลย
งามคักนะ
เออมันขาดช่วงเพิ่มหญ้าเริ่มขึ้นนะ ฝนฮอตมา มันสิว่ายไปต้นน้ำสนามถ่วมมันเนาะ ไป แล้วสิว่าน้ำดาก
ถ้านี่ใส่ ใส่สองขวบอะไรเนาะ
แม่นบ่ต้องใส่ลายดอก เด็ดสดใส่อีกรอบหนึ่ง นี่ปะเออเปียกอยู่แต่นะ
มันก็ซุ่มอยู่
หนามันถึงช่วง หญ้าขึ้นคักเลย ปลอดสารนะครับเนี่ย ยาฆ่าหญ้าบ่ใส่ คู่นี้มันตัดอยู่หญ้า หลาย คู่นี้มีแต่โกงย่างครับ พะยุงมีอยู่ บ่จักต้นหาต้นหกต้นนอกนั้น ต้นย่างย่างหน้า ใครเนี่ยมันทีอยู่ บานที ชัวว่ามันตายคักเลย หญ้าคัก
เอามาเติมแน่ อืม
เบิดแล้วบ่
อืม เดี๋ยวให้มันจอด
พายุก็เริ่มมาแล้วครับ พายุ คาจิกิ มันสิเข้าฮอดสิ้นเดือนเลยนะครับเนี่ย คันตกนี่ สาธุเลย มาคักอยู่ครับ อย่าแต่มันแล่นผ่านนี่แหละครับพายุ มาเที่ยวได้ก็แล่นแตะผ่าน บ่จอดบ่ตกจักเทื่อ ผักซีดาโคตรมากมื้อนี้ก็สิมาปลูกแถวนี้แหละครับ ฝรั่งกิมจูครับ หงเป่าสือ ปลูกคู่นี่ ประมาณ เกือบสามสิบต้นอยู่แล้วครับ เพราะว่าปลูกแซม มะม่วงหิมพานต์ มะม่วงหิมพานต์กับปลูกหัวนี่แหละครับ เหลือแถวนี่ไปก่อน แถวนี้ก็ว่าได้ปลูกอยู่แถวคู่ฟังเนี่ย ท่านบ่ค่อยได้มาครับมันอยู่ไกล ศรีสะเกษครับ ร้อยเอ็ดแต่มาแต่เสาร์อาทิตย์ อันนั้นเครือยังไงนะ ทางหลังเจ้านะ
มันเครือนั่นแหละ สร้างมันมันต้องตัดต้นตอมัน กิ่งมันที่ล่ะ
บ่เห็นไหม
มันอยู่หมองไหน
ฮะ
มันอยู่หมองไหนฉันดอกตอมัน นี่แหละต้องมาตัดทาง
หญ้าคัก
ตัวนั้นบ่มีหยัง
ยางนากำลัง ออกยอดงาม
ปลูกปีว่างหันก็เป็นหน่วยแล้วพอบักเขียบ ป้า ว่านปุ๋ยไปว่าปุ๋ยมาเพื่อเอาบักเขียบปลูก นี่ปีที่สองเลยกินหน่อยล่ะป้าด หนังคักหนังแน่นี่เที่ยวหนังสิเก็บ เก็บเอาสองหน่วยก่อนก็ได้ถ้าเสียลูกมามันมาเก็บ มันปุ๋ยก่อน
เลยเรื่องงานแหลมหน่อยหน่อยนึง แต่ก็น่าไกลไปตอนนี้
เอามา ก็แห้ง
เลยยางเปรี้ยวหนามมา
เอาเอาปุ๋ยใส่ก่อนจ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อจ้า ครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้าไปว่านอีกแล้วก็สิไปว่านหน้าไก่จ้า คนกับยางไม่ไหวละ นี่น่ะ
คนก็หอบละ เอาหนามมาฟังไหนฟังพุ่นบ่
นี่ละไปสิเรื่อยแล้วฮะ
ฟังนี่สิ แนวกินหลายนะครับเนี่ย บักฮุง สมโอบักเขียบ บักนาว กำลังงาม ลำไย ย่างหน้าครับนี่สลับมา สลับย่างหน้า ลิ้นฟ้า อันนี้ต้นมะข่า เหลืองานแหลมหน่อยเนี่ยหน่อยนึง ก็แล้วละ แล้วอยู่หน้าไกลอีก มาเขียบกำลังงาม เก็บได้ซ่องกระตาแหละครับนี่เด็ดต้นนี้ได้มาเก็บเที่ยวหลัง เออหน่วยใหญ่ครับ ถ้าพี่ก็จะเป็น บักฝรั่งกิมจู แต่ว่าช่วงแรงมาหามันเลยเหี่ยวแหน่มัน ถ่าฝนอยู่ รดน้ำพอท่าน